แล้วอย่าบังโฆษกครับโฆษกมองไม่เห็น โฆษกจะพูดไม่ได้
บอลยังคลุกคลิกกันอยู่ในแดนพระซองนะครับ พระซองเอาบอลเข้ากลาง
ดงอีนำ โตนี้พอสองตัดเกมอยู่ที่กลางสนามดงอีนำลงเลยส่งให้กับกองหน้า ยังไม่ผ่านดงอีนำอยู่ลูกพอสองตัดเกมได้พอสอง
ยังไม่ผ่านพระซองนะครับ
ส่งเข้ากลางให้กับเพื่อนแต่ไม่ผ่านหน้าดงอีนำ ดงอีนำส่งให้กับเพื่อนด้านเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายมือ
ยังเซตบอลเน็ต
เอาครับลูกนี้ไปแล้วอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดครับไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
อย่าเอื้อครับโอ้หลอกสวยครับนี่
โอ้โยกรอครับตัวนี้
คือครับคนนี้หนุ่มเบอร์10กองกลางครับทักษะดีเบอร์ 11 ดวงอีนำ
ไปแล้วครับทางขวา
ลูกนี้ก็เพื่อโยนเข้าตัวเข้ากลางสนาม
เปิดบอลหน้าประตู
วันนี้ลูกนี้โอ้
เอ๊ะพี่เบียร์เรียกจังวะ
อีกแล้วนะครับ
ลูกนี้เบอร์อะไรครับยิงเบอร์อะไรครับหันหลังมาให้ผู้บรรยายด้วยเบอร์
เบอร์อะไรยิงครับเบอร์อะไรยิงครับ
เย้
เบอร์ 11ถ้ายิง
11นะครับ
หันหลังให้บอม
ไม่เข้าลูกนี้นะครับโค้ชไล่ออกทันทีนะครับลูกนี้
โค้ชเปลี่ยนตัวเลยนะครับ
ไปเป็นกองหลังเลยค่าตัวล่นนะครับ
อาซองอย่าพึ่งท้อ
ฮอนแล้วครับตากล้องฮอนแล้ว
พระสองบอกว่าแค่นี้ธรรมดาครับดูจากโค้ชแล้วนะครับ
ยังต่อให้ก่อนนะครับ
ออยก่อนครับออยครับ
พระซอง เบอร์7ได้บอลอีกแล้วนะครับเบอร์7 ล็อกซ้ายขวา
ลงอีนำ ล็อกหนึ่งล็อกสอง
โอ้ไม่บังเอิญ
ดงอีนำเซตบอลนะครับ
ตั้งมาที่กองหลังกองหลังก็ไปให้กับกองหน้า วืดไปหนึ่งครั้งโดพระสองครับล็อกหนึ่ง ยังไม่ผ่านของดงอีนำ หมู่นี้ไปลูกพระสองเราลูกลงมาที่เบอร์10ได้ลูกส่งให้กับเพื่อน
หลุดไปอีกแล้วครับดงอีนำยังไม่ผ่านหลังของพระซอง
ยังไม่ผ่าน
ไม่เล่นบ่ถึงเลยบักภูมิเนาะ
ดงอีนำได้ทุ่มนะครับโดยเบอร์7
เปลี่ยนตัวที่กลางสนามเลยครับผม
หัวเขาล้มได้เลย
กลางสนามครับเปลี่ยนตัวได้ครับ
ไวเข้ามานะครับ
เปลี่ยนตัวได้ตลอดครับเปลี่ยนเข้าเป็นออกเลยครับเหมือนกับฟุตซอลนะครับ
แข็งแรงดีบ่ล้มนี่ผมไม่เกี่ยว
เบอร์7 ล็อกเดินไปยิงใกล้
ยิงลูกนี้โอ้
โอ้
ลูกนี้อนาคตไกลครับ
ยออกหลังสนามไปนะครับ
ลูกเตะผู้มีพระคุณ
อนาคตไกลนะครับถ้ามีค่ารถนะ
ถ้ายิงลูกนี้ ถ้ารถก็จะแพงหน่อยนะครับ
น้ำมันแพงครับช่วงนี้
ค่ารถเหรอวะ
ได้อันจัก10ลูก
รู้สึกว่าข้างหลังจะสนุกสนานเสียเหลือเกินครับไม่รู้มีอะไรครับ เอาอะไรกันครับข้างหลัง
รู้สึกว่า ประชุม
กูเห็นแต่หน้ากูแล้วเดี๋ยวกูถ่ายนะ <laughs> หาบางเที่ยวมาก็เห็นอยู่
เสวนาเรื่องผู้ฝึกสอนนะครับ
โอ้ ปรึกษา ปีหน้านะครับจะเอากันยังไงครับปีหน้านี่ครับเอาปรึกษาดีๆกันนะครับปีหน้า
ดงอีนำได้บอลอีกแล้วเบอร์7ได้บอลอีกแล้วนะครับ
โปรดปรึกษาหารือกันนะครับ
เบอร์7ยังส่งบอลให้เพื่อนนะครับเบอร์ 10 ล็อกซ้ายขวา
ไปครับเบอร์ 10 นี้ทักษะดีนะครับเกมดีนะครับสำหรับดงอีนำ
ถ้าบ่มีบักภูมิกับบักดีมนี่เนาะ
ส่งให้กับเบอร์7กองหน้า
เบอร์7เลี้ยงไปอีกแล้วนะครับ
กองหน้าลากไป
เลี้ยงดักซอยกันเล่น
ลากหนึ่ง
จะได้ยิงไหมยังไม่ผ่านลูก
ผ่านหนึ่งไม่ผ่าน ยังล็อกได้อยู่ล็อกสอง
ล็อกครับ
ล็อกสามล็อกหายหรือเปล่าล็อกได้แล้วเปิดเข้ากับเพื่อน
เปิดเข้ามา
ยังคงคิกหน้าประตูลูกนี้นั่งยิงอยู่ไหมยิงลูกนี้
เบอร์ 7 ยิง ยังไม่ผ่านยิงครับ
ยัง ไม่เอายิงโอ้ยังตีอีกครับ
ยังไม่เข้านะครับยังติดหลังอยู่
ล็อกส่งให้กับเพื่อน ยิงลูกนี้โอ้ ยนักเตะอนาคต
ประตูปัดออกไปได้นะครับ
ลูกเตะอนาคตไกลอีกแล้วนะครับ
เป็นลูกเตะมุมหรือเปล่าครับกรรมการ
เตะมุมหรือเปล่า
เตะมุมครับ
เตะเจครับเตะเจดงอีน้ำเตะเจ
เตะแจดงอินำได้เตะมุมนะครับ
เตะทางด้านเจขวา
จะเป็นการเตะมุมของเบอร์10ฝั่งดงอินำนะครับ
เบอร์10 ครับตรงนี้
เบอร์10ทักษะดีนะครับ
เบอร์10อาจารย์อาทิตย์เล็งมาแล้วนะครับ
เบอร์ 10 ยกบอลเข้าไปตรงกลางนะครับ
พอเราจะสร้าง อนาคตของ
ประตูรับไม่ได้
ตั้งแต่เยาวชนตั้งแต่เล็กๆนะครับเราจะคุ้นไว้นะครับ คุ้นไว้ตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ช่วงปิดเทอมนะก็สามารถมาเรียนได้นะครับ
ดงอีนำบุกขึ้นไปแล้วโดยเบอร์18นะครับเปิดบอลผ่านเข้ามากลางเบอร์7เลี้ยงบอลไม่ผ่านกองหลังนะครับเบอร์6
โอ้ ยังช่วยกันนี่ ประสองได้ลูก
พาสองจะสวนกลับหรือเปล่า
คืนกับเพื่อน
พาสองจะสวนกลับได้หรือเปล่ายังไม่ผ่านดงอีนำนะครับ
ยังไม่ผ่านดงอีน้ำ ประสองหลอกหนึ่ง
ลองอีกแล้วนะครับ
อย่าครับเอาอีกแล้วครับอย่าหลอกอีกนะครับยังไม่เข็ดยิงลูกนี้
จะสวนกลับได้หรือเปล่าเบอร์ 7 จะไปยิงไป เบอร์7ยิงไปแล้วทำแฮตทริกได้นะครับวันนี้
เบอร์ 7ครับเต็มข้อเต็ม
หล่อเต็มแข้งนะครับ เบอร์7
แล้ว
ทำแฮตทริกไปแล้วนะครับเป็นนักกีฬาคนแรกที่ทำแฮตทริกในรายการนะครับยิง3
เราว่าจนแทบละ
ขอบคุณสำหรับน้ำดื่มนะ
ประตูในเดียวนะครับ ยาแก้เจ็บคอนะครับขอบคุณมาก สำหรับยาแก้เจ็บคอนะครับ อาสองเหนือก็ไม่ท้อนะครับเวลายังไม่หมดยังสู้กันต่อไปจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าพระซอง
เนี่ยคนเสื้อส้มนะ โคตรนะเด็
ยังเซตเกมในแดนของพระซองอยู่นะครับ
โคตรอันโคตรไฮ โคตรไฮแล้วนะโคตรศูนย์นะ โคตรประซอง
ดงอีนำเบอร์10ได้บอลอีกแล้ว
ไอ้ที่ว่าสีนอน
ดาวรุ่งฝีเท้าดีเบอร์7ได้บอลนะครับยังไม่ผ่านของทางพระซอง
ครับ น่าจับตามองครับดงอีนำหลายตัวนะครับเล่นดี
เบอร์10ผ่านไปแล้วเบอร์ 10ยิงไปนะครับลูกนี้โอ้น่าเสียดายนะครับบอลหลุด
เบอร์10 ลงยิงเลยโอ้ย เกือบครับเกือบครับ
ออกหลังสนามไป
ประตูประตู
ดูมาดู
ประตูบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย
เอาครับโค้ชประซองครับจะแก้เกมมันยังไง นับ2ลูก4ลูกครับไม่ห่างไม่ไกลครับ
แต่วันนี้สี่ลูกครับผม
เวลาอีกเยอะๆครับก็เดินไปเรื่อยๆครับสำหรับเวลา
4-0 ละ
เปิดบอลผ่านไม่ผ่านเบอร์7ครับ
โอ้ เบอร์7นะครับข้อเท้าดีนะครับ
โอ้ หลังพระซองยังแก้เกมออกมาได้เบอร์ 18เลี้ยงไปแล้ว
เบอร์ 18 ได้ลูกลาไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปเพื่อนเอาไหมครับโอ้
แกเลี้ยงเปิดบอลเข้าใน โอ้ยลูกนี้เป็น
เกือบครับเกือบครับ
ผู้รักษาประตูบอลมาตั้งเตะเขตครับ
เป็นลูกตั้งเตะจากเขตผู้รักษาประตู จะเตะให้เพื่อนหรือจะเตะให้กับคู่ต่อสู้ ลูกนี้ผู้รักษาประตูจะเตะมา
ตอนนี้ ดงอีนำคุมโซนได้แล้วนะครับ
ดงอีน้ำนะครับลูกอีน้ำก็ดักเอาเลยครับเบอร์7โอ้เตะเอาลูกลงไม่ได้ครับเบอร์18ส่งให้กับเพื่อน
โอ้ย
วืดครับวืดครับหลุยครับลูกนี้หลุยครับ
เบอร์10 ไปแล้วครับยกไปทางด้านซ้ายเบอร์ 11ยิงได้หรือเปล่า
เบอร์10 ไปลูกเปิดให้กับเพื่อนมองทางซ้ายซ้าย ลบหนึ่งไม่ผ่านครับยังครับยังครับ
ยังไม่ยิงนะครับยังไม่ผ่านหลังของ พาซองนะ
เบอร์7อีกแล้วเบอร์ 11เปิดให้กับเพื่อน
เบอร์11 อีกแล้ว ยกบอลเข้ามา
โอ้เกือบครับยังครับ
ยังไม่ผ่านหลังของพาซอง
ผู้
พาซองจะโต้กลับได้หรือไม่พาซอง
บะสองช่วยกันครับ ไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านดงอีนำ
ดงอีน้ำดงอีน้ำเบาเบอร์7ยิงนี่โอ้้ยเกือบครับเกือบครับ
เบอร์7 ไปแล้วเบอร์ 7โอ ยหลุดออกหลังไปอีกแล้ว
ไว้ที่
อันนี้ครึ่งแรกครับครึ่งแรก
อ่ะหมดเวลาละ
ครับเปลี่ยนตัวกลางสนามครับบอกชื่อเลยครับ
ยังยังยัง
ครับ ชื่อเลย
ตี้นะครับตี้ดงอีนำนะครับ
น้องตี้ดงอีนำครับเปลี่ยนตัว
ฮ้อนวะ
น้องตี้ครับน้องตี้ดงอีนำเปลี่ยนตัวครับ
ให้เพื่อนเล่นไปก่อนนะครับ ให้บอลตายก่อนค่อยเปลี่ยนก็ได้
น้องตี้ครับเปลี่ยนตัวครับ
เดี๋ยวให้บอลตายก่อนนะครับ บอลยังเล่นอยู่นะครับในสนาม พระซองจะสวนกลับได้ไหมลูกจังหวะนี้พระซองสวนกลับได้หรือไม่
เบอร์ 16 16 ครับ
จะผ่านดงอีนำได้ไหม คืนหลังไปเอา
เห็นทางตีให้คู่ต่อสู้ทันที
เบอร์ 7ดงอีนำได้อีกแล้ว
เบอร์ 7 เบอร์ 7 แล้วครับ ยิงลูกนี้โอ้ ลูกยิงครับข้อเท้าดี
หลังไปนะครับ เบอร์ 7
วะ
มากครับ
ข้อดีมากครับอนาคตในอาจารย์อาทิตย์ยิ้มเลยครับเห็นลูกนี้
น้องตี้ครับ ทางอาจารย์
ผม
อาจารย์อาทิตย์
สถิตแล้วก็ ผู้ฝึกสอนก็เห็นแววหลายคนแล้วนะครับสงสัยจะได้ดึงตัว
อ๋อ ไปโทรมาวะ
เข้าซุ้ม นะครับซ้อม เพื่อเป็นอนาคตต่อไปนะครับ
นี่กันวะ นี่
นี่ปาซองจะเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตู ส่งให้กับเพื่อน
หมดเวลาครึ่ง
หมดเวลาในครึ่งแรกนะครับ
พักว่าไปดีละพักว่าไปดีละ
นักกีฬาไป
นักกีฬาพักดื่มน้ำ 5 นาที
ดื่มน้ำนะครับ ให้โค้ชแท็กติกกันใหม่นะครับ
หมดเวลา หมด